วันนี้นะคะจะมารีวิวตัวที่ฮิตมากดังมาก ชื่อว่า Profhilo นั่นเองเป็น Skin Booster ตัวใหม่ล่าสุด ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการชุ่มชื้นทำให้ผิวหน้าเนี่ยยกกระชับได้ด้วย เพราะว่าเขามีความเข้มข้นของตัว เอช เอ สูงถึง สามสิบสอง มิลลิกรัม ซึ่งสูงที่สุดแล้วในตลาดตอนนี้นะคะ แล้ว หนึ่ง หลอดมี สอง มิลลิลิตร ก็คือได้ปริมาณ เอช เอ ถึง หกสิบสี่ มิลลิกรัม หน้าที่มันค่อยๆนะคะ สีที่มันไม่สม่ำเสมอต่างๆ ก็จะดีขึ้น ตัวนี้สามารถทำหน้าคอลำตัวได้หมดเลย มันฉีดแค่เพียงข้างละ ห้า แล้วคออีก ห้า นะคะทำแล้วถามว่าเจ็บไหม ก็นิดนึงอยู่นะ แต่ไม่มีความรู้สึกระบมหลังฉีดนะ ก็แสบเหมือนกันในบริเวณนี้กับตรงนี้ ตรงคอนิดหน่อย
หลังจากที่ฉีดไปนะก็รู้สึกเลยว่าหน้ามีความผ่องขึ้นรูขุมขนเหมือนมันเล็กลงเยอะมากๆแล้วผิวก็นุ่มมากๆชุ่มชื้นเส้นที่คอเออมันเบลอผิวกระชับขึ้นรู้สึกได้ค่ะคุณหมอแนะนำให้ฉีดอีกหนึ่งครั้งครบหนึ่งเดือนนะคะแล้วก็จะอยู่ได้ประมาณ หกถึงแปด เดือนเลยแนะนำนะคะไปลองกันดูนะ